Magpie Talk สาลิกามาคุย EP 39 กับผม OffChainon ครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกในฤดูกาล 2022-2023 ที่นิวคาสเซิลจะเปิดสนามเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของน้องใหม่นอตติงแฮมฟอเรสต์ในคืนวันเสาร์นี้นะครับ และมาอัปเดตข่าวสารการย้ายทีม ข่าวคราวของเจมส์แมดิสันกองกลางตัวเก่งของเลสเตอร์ไปพร้อมกัน ติดตามได้ในสาริกาทรานเฟอร์ครับ เริ่มต้นครับ อัปเดตข่าวสารของเจมส์แมดิสันกันก่อนเลยนะครับ ที่มีข่าวนะครับว่านิวคาสเซิลนั้นยื่นข้อเสนอไปแล้วถึง 2 ครั้ง ครั้งที่ 2 ก็เป็นเงิน 50 ล้านปอนด์แต่ดูเหมือนว่าดีลนี้จะยังไม่คืบหน้าครับเลสเตอร์ก็ยังปฏิเสธครับ รายงานจากนักข่าวหลายคนรายงานตรงกันนะครับว่าเลสเตอร์บอกกับนิวคาสเซิลว่าแมดิสันไม่ได้มีไว้ขายในซัมเมอร์นี้ครับแล้วก็ปฏิเสธนิวคาสเซิลมา 2 รอบติดแล้ว ถึงแม้ว่าตัวแมดิสันเองเนี่ยจะเป็นนักเตะที่เอ็ดดี้ฮาวต้องการอย่างมาก แต่จนถึงขณะนี้ครับยังไม่มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติม หลังจากที่โดนปฏิเสธรอบที่ 2 มาครับ ขณะที่ไซมอนจอร์แดนครับคนนี้เป็นนักธุรกิจครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้น่าสนใจมากครับเขาบอกว่าดีลของเจมส์แมดิสันเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเป็นไปได้ เนื่องจากว่าเลสเตอร์เนี่ยอาจจำเป็นต้องขายนักเตะออกไป เนื่องจากสถานะทางการเงินของทีมนั่นเองครับ จอร์แดนบอกกับ Talk Sport นะครับบอกว่าแมดิสันอาจจะต้องย้ายออกไปเพราะนโยบายของเลสเตอร์ คุณเห็นแล้วใช่ไหมว่าก่อนหน้านี้ตอนริยาดมาเรสก็เช่นกันแดนนี่ดริงวอเตอร์ก็เช่นกันเอ็นโกโลกองเต้ก็ด้วยเหมือนกัน ผู้เล่นชั้นนำของเลสเตอร์เขาย้ายไปหมดแล้วครับ แต่เลสเตอร์ก็ยังเป็นทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกนะ ยังอยู่ใน 8 อันดับแรกได้ เพราะฉะนั้นดีลนี้ยังมีความเป็นไปได้ครับ ส่วนเบรนแดน โรเจอร์สครับกุนซือของเลสเตอร์ก็บอกกับ BBC Radio Leicester นะครับว่ามีความจำเป็นที่อาจจะต้องขายนักเตะ หรือทรัพย์สินบางส่วนของทีมออกไป เพื่อแก้สถานการณ์ทางการเงินครับโรเจอร์บอกว่าผมรู้ตัวเมื่อถึงช่วงสิ้นสุดฤดูกาลว่าสโมสรต้องการสร้างความสมดุล แน่นอนครับ มันจะกลายเป็นเรื่องที่ยากมากๆ คือสโมสรเนี่ยไม่ต้องการใช้เงินที่พวกเขาไม่มี พูดง่ายๆก็คือถ้าจะไปกู้หนี้ยืมสินเนี่ยไม่ทำนะครับ สิ่งที่สโมสรมีก็คือความมั่นคง และพวกเขาจะมีสติอยู่เสมอครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมาเกี่ยวข้องกับการขายผู้เล่นในทีม หรือขายทรัพย์สินบางส่วน นั่นคือสิ่งที่สโมสรเองก็กำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด จากคำสัมภาษณ์ของโรเจอร์ก็ดี หรือการกะเกงของไซมอนจอร์แดนก็ดี ก็บ่งชี้ได้ว่าโอกาสที่แมดิสันจะย้ายออกจากเลสเตอร์มีครับ แต่จะย้ายไปไหน เพราะว่าตอนนี้ก็มีข่าวกับอาร์เซนอลด้วยเช่นกันนะครับ ว่าอาร์เซนอลเองก็เล็งเจมส์แมดิสันอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องรอดูแล้วครับว่าเจ้าตัวอยากย้ายไหม แล้วถ้าย้ายจะไปอยู่ทีมไหนสโมสรจะขายใน rate ราคาค่าตัวเท่าไหร่ เรื่องของเมดิสันยังต้องตามต่อหลังจากที่เปิดฤดูกาลไปแล้วนะครับขณะที่วันนี้ครับผมมีความเห็นของหลายๆคนที่พูดถึงนิวคาสเซิลมาฝากกันครับน่าสนใจมากครับแกรี่เนวิลครับอดีตแบ็คขวาระดับตำนานของแมนยูไนเต็ดครับออกมาชื่นชมการเสริมทัพของสาลิกาดงนิวคาสเซิลเนวิลบอกว่าผมคิดว่าพวกเขาเนี่ยก็คือเจ้าของทีมนิวคาสเซิลนะครับได้เห็นการเสริมตัวของเอเวอร์ตันแล้วก็ดีแมนซิตี้แล้วก็ดีหลังจากที่พวกเขาได้เจ้าของทีมคนใหม่เข้ามา อย่างซิตี้ในปีแรกครับโรบินโญ่คือนักเตะแมนซิตี้คนแรกสำหรับท่านประธานชีคมานซูแต่กลับไม่ตอบโจทย์สำหรับซิตี้ครับนิวคาสเซิลภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวเสริมทีมอย่างระมัดระวังไม่ใช้เงินแบบโยนทิ้งโยนขว้างและนี่แหละคือแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับนิวคาสเซิลครับ นี่คือความเห็นของแกรี่เนวิลครับขณะที่อีกหนึ่งคนครับที่เป็นคู่กัดกับแกรี่เนวิลครับนั่นก็คือเจมี่คาราเกอร์ครับอดีตกองหลังระดับตำนานของลิเวอร์พูลครับคาราเกอร์บอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยควรจะหยุดคิดเรื่องการติด top 6 ในฤดูกาลนี้ครับคาร่าบอกว่าความน่าตื่นเต้นของทีมกำลัง drop ลงเรื่อยๆหลังจากที่พวกเขาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ได้นิกโป๊ปมาได้สเวนบอตแมนมามันเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะคุณลองมองเหล่าบรรดาทีมใหญ่ที่พยายามดึงดูดนักเตะดูซิแต่เขาก็คิดว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาครับนิวคาสเซิลทำได้ดีมากแต่นักเตะที่คุณเสริมเข้ามานี่แหละมันทำให้ความน่าตื่นเต้นดู drop ลงและอีกอย่างครับนิวคาสเซิลยังต้องจัดการกับกฎ Financial Fair Play อีกด้วยครับมาดูความเห็นของอดีตกุนซือชื่อดังมากประสบการณ์อย่างนีลวอร์น็อกครับนีลวอร์น็อกออกมาฟันธงเลยครับ top 6 พรีเมียร์ลีกปีนี้แม่ดูเหมือนจะสวนทางกับคาราเกอร์นะครับเพราะวอร์น็อกบอกว่าซิตี้จะเป็นแชมป์ส่วนนิวคาสเซิลจะจบอันดับที่ 6 ครับและถามว่าทีมใหญ่ทีมไหนหลุด top 6 วอร์น็อกให้แมนยูหลุด top 6 ออกไปเลยครับแม่แบบนี้แฟนๆผีแดงอาจจะมีเคืองได้นะครับปิดท้ายครับพรีวิวเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ครับนิวคาสเซิลจะเปิดสนามเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมน้องใหม่วันเสาร์นี้เวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับเอ็ดดี้ฮาวครับกุนซือใหญ่ของทีมออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับบอกว่า ผมคิดว่ามันจะเป็นฤดูกาลที่เกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้าและการพัฒนาทีมครับพวกเราต้องการพัฒนาขึ้นต่อไปเรื่อยๆในอนาคตเราต้องพยายามปรับในทุกๆวันและในทุกๆเกมครับผมมีความคาดหวังสูงทั้งในตัวเองและทีมของเราผมจะไม่มานั่งอยู่ตรงนี้หรอกถ้าหากผมไม่อยากจะชนะในทุกสัปดาห์หรือไม่อยากประสบความสำเร็จกับทีมครับผมประทับใจ Nottingham Forest มากๆสิ่งที่สตีฟคูเปอร์ทำได้ในฤดูกาลที่แล้วมันน่าเหลือเชื่อมากแต่ก็จะเป็นเรื่องที่ดีครับถ้าเกิดว่าพวกเราออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ครับนี่คือความคิดเห็นของเอ็ดดี้ฮาวก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับทีนี้ผมขออนุญาตมากะเกง 11 ผู้เล่นตัวจริงของนิวคาสเซิลที่จะลงสนามประเดิมนัดแรกในพรีเมียร์ลีกกันหน่อยครับ น่าจะเป็นแบบนี้สำหรับผมนะครับ เพื่อนๆถ้าเห็นต่างสามารถแชร์กันได้ครับผู้รักษาประตูนิกโป๊ปครับกองหลังคีแรนทริปเปียร์ฟาเบนแชร์สเวนบอตแมนแล้วก็แมตต์ทาร์เก็ตกองกลางครับจัวลินตันชอนลองสตาฟแล้วก็บรูโน่กิมาไรส์สามประสานในแนวรุกครับอลังแซงแม็กซิแมงอัลมิรอนและคาลัมวิลสันครับก็จอนโจเชวี่ยังเจ็บอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นลองสตาฟที่ได้ลงมาทำหน้าที่แทนครับส่วนทีมเยือนอย่าง Nottingham Forest ครับน่าจะส่ง 2 นักเตะใหม่ที่ย้ายมาจากแมนยูไนเต็ดอย่างดีนเฮนเดอร์สันและเจสซี่ลินการ์ดลงเป็นตัวจริงแน่นอนโดยเฉพาะเจสซี่ลินการ์ดครับย้ายมารับค่าเหนื่อยระดับ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์จะไปให้นั่งตบยุงอยู่ข้างสนามทำไมล่ะครับปิดท้ายครับก่อนที่เกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นครับผมมีสถิติมาให้แฟนๆทูนอาร์มี่ได้ชื่นใจกันซะหน่อยนะครับว่านิวคาสเซิลเจอกับฟอเรสต์ในพรีเมียร์ลีก 8 นัดหลังสุดยังไม่เคยแพ้เลยนะครับชนะ 5 เสมอ 3 ครั้งสุดท้ายที่เจอกันคือบุกไปชนะได้ถึงบ้าน 2-1 ในปี 1999 ครับถ้าตามความเห็นของผมนะครับผมคิดว่ายังไงนัดเปิดสนามที่เราเจอกับฟอเรสต์เราไม่แพ้แน่นอนครับและคิดว่าน่าจะชนะฟอเรสต์ได้ไม่ยากด้วยถ้าดูจากฟอร์มการอุ่นเครื่องที่ผ่านมาทั้งของนิวคาสเซิลและนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเราดูเข้าที่เข้าทางมากกว่าครับขณะที่ฟอเรสต์เปลี่ยนตัวนักเตะเพียบเลยครับการจูนกันอาจจะยังไม่ติดการเล่นเข้าขาอาจจะยังไม่ค่อยดีครับส่วนเราคนที่มาใหม่เราย้ายมาเร็วครับน่าจะปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วนะครับแล้วก็ผู้เล่นในตำแหน่งอื่นๆก็ฟิตสมบูรณ์ 100% ขาดเพียงแค่จอห์นโจเชวี่คนเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมฟันธงครับเกมแรกนิวคาสเซิลชนะฟอเรสต์แน่นอนครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับแล้วติดตามกันนะครับ EP หน้าสาลิกามาคุย Magpie Talk หลังเกมนิวคาสเซิลเจอกับฟอเรสต์ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอันดีอาจจะได้มาไลฟ์เจอกับเพื่อนๆกันด้วยเป็นครั้งแรกด้วยนะครับยังไงฝากเอาไว้ด้วยรอติดตามกันได้ครับสวัสดีครับ